สี่ ขึ้นสูงสูง ลงใกล้ๆได้หลายๆก็ที่งานอเฉลิมพลจบโชคดี
สาม สองหนึ่งไป ไปลูกตา
โอ้ สุดยอด
เทพปากเก้าเก้า
โอ้ยอเฉลิมพล
โออเฉลิมพล
โอ้ย
โอ
ประเทศปากคดีไม่ได้เกิดขึ้นทันละเว้ย
้
โยกออกเป็นออก
ไม่เจ้านายตัวนั้นสู
พอสุ พอสูข้อโจ เลื่อนโตเข้าหลังป่าอีกทีหนึ่งนะครับ
มีจัดเลย
โอ้ด้านในละ หางว่างนะครับ รอระบบเผา
คุณนะครับ
หัวไฟ เริ่มจะแย้มนะครับ
โทษนะครับ
อเฉลิมพลนะแย้มได้แล้ว เปิดฝาละไงเลยนะครับ
บินดี ข้อด
อีเฉลิมพล
ข้อคือโดดแต่ข้อลอยวีว่าหมอ
เฮ้ยก็พุ่นแล้วเนาะ สมราคาพุ่นละ
อ่ะมีก่อนไงบังเรียบร้อย
มันยังมีคนละไล่ตีตลอด
ครับผม อ่ะดี
ควันยังติดตลอดนะครับโปรยปลาย ป่ากำลังจะไหลมากลบ ควันมันยังบ่ดับนะครับ ร้อยยี่สิบคะแนนผ่านไป
โอ้ลอยเศร้าอะไรยังว่าดับอยู่คน
เฮ้ยยังเผาโอดโออีกนะครับ
เบิ่งเด้อ พ่อจ๋าแม่จ๋า ทำไมมันเยืดเยื้อจังเลย ดูกันไปถ้ามันเบากับเขาไปเลยนะครับ เออเขาไปโลดมันจะเบา
สุดท้าย แล้วเธอก็จากไป หลังจิตป่า อดใจไว้อดใจรอนะครับ ร้อยหกสิบคะแนนผ่านไป อ๋อเฉลิมพล โอ้ยอยากเห็นเทพปากขึ้นจังสี่เด้ไอ้หลอดเลย
เห็นแล้วยังยังสอดอยู่
บังต่อไปเนี่ยละ
ยังสอดอยู่นะครับ
เบิ่งการลุ้นกันนะครับฟังคะแนนไปนำ
ร้อย แปดสิบคะแนนผ่านไป
คุณเนี่ย
เอาเริ่มจะโชว์โตแล้วนะครับเห็นล่างๆหางกับมีความเบา ใส่เมฆขาวๆบางๆมองย้อนๆนั่น แบบอีกแบบ ฟังเวลาไปน้ำพี่น้องลงมาองศาที่จะเช็คตาเป้าให้พี่น้องได้เห็นจังเบิ้งน้ำกันนะครับเบิ้งตะเข็บนะครับพี่น้อง
นี่นะครับ นี่นะครับโซนนี้นะครับ
อีกหนึ่งว่าจะหลุดลงมานะครับตะเข็บฝาขาวลายบางนะครับ
สองร้อยกับยี่สิบคะแนนผ่านไป
ตะเข็บด้านขวามือไปเด้อพี่น้องเด้อ
โซนนี้นะครับ
ได้เยอะได้เยอะ
หัวด้านขวาหางด้านซ้าย
ตำแหน่งทางในเนี่ยมันจะซ้ายขาวปุยปุยซ้ายไอ้ขาไอ้ซ้ายขาวไล่ตั้งครับเบียดด้านซ้ายได้นะครับตาเปล่าครับ
แล้วก็มาโยกเป็นหัวด้านซ้ายหางด้านขวานี่ฝาขาวๆแจ่มๆพี่น้องก่อน ตั้งนั่นมันจะเบียดด้านขวามือแล้วก็มีแจ่มๆใหญ่ๆเลยนะครับอีกสองว่าในควันตรวจตรวจมาอีกเลยนั่น
เขาเมฆก้อน
เบิ่งกันนะครับท่านเบิ่งกัน
ก้อนใดเนาะเนี่ย
เบาครับเบาครับผม
หลังเมฆก้อนขาวแน่นอนบางนี่นะครับ
สองร้อย หกสิบผ่านไป เบิ่งขาวๆก่อนใหญ่ๆ
ก้อนใหญ่ๆนะครับ
แล้วก็จะมีก้อนใหญ่ๆอีกสองสามก้อนเรียงกันพี่น้อง
ครับยังอยู่ทั้งๆอยู่ยังสูงๆพุ่น
เบิ่งก้อนใหญ่ๆสักกันนะครับ แปดสิบผ่านไป ยังบ่หลุดบ่รอด
ส่องไปลึกไปนะครับ
นาสีฮอดครับนาสีฮอดสี่
ออกขวาไปได้เด้อที่แม่ข้างนอกนะครับ
นาสี
ครับ
ครับ
ฮอดสี่
ผมอยู่บนทางเลย สบายใจนะครับ อ่าโค้งมาแล้วนะครับ กลางป่าเลยนะครับ
ป่ากลางที่ไหนล่ะสามร้อย สามร้อยสิบคะแนนผ่านไป
ต้นน่ะ
อันไหนตุตุฟันธงกะ
เนี่ย
คุณละแตะแตะสี่ร้อยนะครับ
ผ่านนะครับ ผ่านก้อนเมฆ
เชิญด้านนอก
มาแล้วนะครับ อยู่ระหว่างก้อนเมฆฝนกับ
เหลือขาวๆแบบตั้งๆพี่น้องมันจะมีงามนะครับขาวๆจำๆมันจะมีงาม
กลางนะครับ
นั่นแหละมาฝังมองต้นโหนั่นฝังโต๊ะเอาไปแล้วนะครับสามร้อยครับสามสิบผ่านไป บังเลขที่ลอยเลยพี่น้องบังเลขที่ลอยนะครับ
หอดก้อนเมฆขาวๆนะหอดก้อนเมฆขาวๆลงมา
หลุดลงมากลางป่าดำนะครับ
เบาดีของเพิ่นต่อตู้ต่อ
ถือว่าการเดินทาง ถือว่ายอดเยี่ยมกำลังจะหลุด เข้าดำลงมานะครับหลุดลงมาแล้วสามร้อยห้าสิบปานไป เอาเบิ้งเลขที่ร้อยคือตัวนะครับเบิ้งเลขตัวดำปุ่นเลยนะครับ อ่าลงกลางระหว่างสองก้อนใหญ่นะครับพี่น้องก้อนใหญ่ ด้านขวามือนะมันเบียดด้านซ้ายมือลงมานะครับ
การที่หอดปลายไม้นะครับแต่ว่ามันอยู่ไกลนะครับมันอยู่ไกล
ตอนนี้ตัวลงมาแล้ว อ๋อเฉลิมพล สามร้อยเจ็ดสิบปานปะ
รับปลายไม้แล้วนะครับ
เลขที่ร้อยยังยืนยันคำเดิมนะครับ
รับปลายไม้ไปนะครับแต่ว่ายังองศาสูง
แปดสิบปานปะ
ต้นไม้อยู่ใกล้ครับ ต้นไม้อยู่ใกล้นะครับ
สี่ร้อยยังยืนยันเหมือนเดิม เก้าสิบปานปะ ยังทำเวลาอยู่กลางอากาศ เริ่มกระทบ ตามลงมา ตั้ง สี่ร้อยคะแนน
สี่ร้อยพอดีนะครับสำหรับทีมงานอเฉลิมพล
ลง
สุดยอดดีนะครับ
ครับแปดกอไก่จอจานเจ็ดสี่สามสี่กรุงเทพนะครับขยับ
สำหรับที่นี่ก็สวัสดีครับ